สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่ลาววิง FC พ่อเอกแม่หน่อยครับ FC ช่องสบายสบาย Channel บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เราจะตามความเรียกร้อง
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
แล้วจะทอดยังไงล่ะกูดูจะไม่วิ่งหนีหรอ
เราจะไปหาตูหลู แต่ว่าโดกระท้องขามานี่แล้วตูหลูจะได้พอบ่เนี่ย
เนี่ย
ไปส่องตูหลูก่อน บรรยากาศยามมื้อแลงครับ เย็นๆจักบรรยากาศจะโมงแล้วนี่5 โมง บรรยากาศ5 โมงแลง
จับกะ จับกะ
วาดเขามันหล่มลงแบบนอนลงเลยไหม นี่
เขาจุ่มน้ำดิ
สิงโดมัน
นี่แป้งมาแป้ง
แตงโม
แน่น แป้ง ตามมา
บรรยากาศอยู่ได้จังไดอ่ะ แมนนั่นเด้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 
อุ้ยเขียนปาก
ขาวขาวตูรู
โอ้เกี่ยวเขาออกเลย
อันนี้เธอตูรูนั่นเด้แมวตูรู
อ๋อไม่อยู่นั่นเลยเหรอ
นั่นแหละ
กูไปใส่มาใส่ได้สิ
บอ
ทองขาว ทองขาว
ขาวแลนไปละ
ฝนแดดออกแล้วจ้ะ
วูวูบอกโด
โอ้โหสิแล่นไปหา บ้านนี่ล่ะเขาธรรมดานี่ล่ะ
เออโดอย่ามากวนเด้อุ้ย <laughs> ตกกันแท้ ตูรูครับตูรู นี่ ทางยางมันยางไปยากครับก็เลยบ่เข้าไป อันนี้ สูงสุดแล้ว ตูรูคอกฟาง ยางยากทางมันยางไปยากก็เลยบ่ได้ไปครับ บรรยากาศยามมื้อแลง มัน ยางไปยากครับเดี๋ยวถาเกี่ยวเข่าแล้วกันครับเดี๋ยวสิยางไป เพราะว่าเขามันหล่มคันแท่หน้าครับมันยางไปยาก อากาศยามค่ำยามแลงครับ อย่าลืมนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับท่านใดที่ยังบ่ทันได้ตรวจ รางวัลบัตรแข็งออนไลน์งานบุญกฐินครับ ของรางวัลยังมีอยู่ด้วยครับ ตรวจรางวัลได้นะครับ แล้วก็งานวันที่30ตุลาเอ้ย30ตุลา30ธันวา เดี๋ยวเปิดจำหน่าย หาเบื้องในเพจพ่อเอกครับ ว่าสิเปิดเมื่อใดครับ ก็น่าสิเร็วๆนี้แหละครับ ก็มื้อนี้ก็เข้าไปคุยไกลไล่ งานบางส่วนกับลุงแล้วครับ งาน ใหญ่แน่นอน ครับถ้าเบิ่ง งานจะออกมาในรูปแบบใดครับ ติดตามได้ทางเพจวัดหนองคูครับ หรือทางเพจสบายสบาย Channel ครับจะอัปเดตตลอดครับ ติดต่อติด บัตรออนไลน์ล่วงหน้าก็ถ้าเบิ่งทางเพจพ่อเอกครับ ที่ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ ติดตามได้ครับ บัตรหมอลำออนไลน์ล่วงหน้า วันที่ 30 ธันวา งานผ้าป่า สามัคคี บรรยากาศตอนเย็นๆครับ ถ่ายแต่ยามค่ำหลายครับ ก็เลยขอฉวยโอกาสถ่ายยามแลงๆครับ บรรยากาศแลง ข้าวเหลืองๆครับ ดวงอาทิตย์ตกดินครับ บรรยากาศบ้านนา ไฮ่บ้านนาครับ บรรยากาศยามมาลงยามมาแลง อีกบ่โดนก็คือสิได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ ป้าโดด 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 พ่อโดด เอ้า หมานเสย พี่ไส้ หมานเสย ปลาบืนเสย ปลาค่อ นี่ดิ บ่ มันกระโดด เห็ดตะไคร้เขียวคือพี่ไส้ละวาน่ะ เออ มันกระโดดมาหั่น ฉันถ่ายคลิปก็หมุนกลับมา มันก็กระโดดฟุบออกมา ปลาค่อ หมานเสย แม่น บรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่ฝากน้องตอนนี้นะครับ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ช่องสบายสบาย Channel ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กำลังใจให้ช่องน้อยๆครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
อุ้ย